สวัสดีครับ เอฟ ซี สวนไม้บ้านเหมือนเดิม วันนี้เดี๋ยวบียอน พาดู อันนี้อีกคลิปนึงนะครับ ถ่ายรูปอ่ะ นี่ไม่มันเดินเจ้าของสวนนี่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 ฉันเป็นประธานบริษัท บียอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอพ่อแป๊บนึง อ่ะ ต้นนี้นี่ดูไม้ต้นนี้นะ ต้นนี้ลูกค้ารับไปแล้วนะครับ ลูกค้ารับไปแล้ว นี่ต้นนี้ลูกค้ารับไปแล้วอ่ะบียอนเดี๋ยวรอพ่อแป๊บหนึ่งลูกมาอ่ะเดี๋ยวผมพาไล่ดู จะได้ ดูต้นไม้กันอ่ะดูนี่ครับ เหมือนกันไหม คล้ายกันมากนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะ คนละตัวนะครับ นี่ ก้านแดง นี่ชมพู นี่ไม้ดำ นะครับ แบบนี้ ใครรับ พร้อมบิน อันนี้เป็นไม้หน่อนะครับ แจ้งก่อนเนาะว่าเป็นไม้หน่อ นะครับ พร้อมบินตัวนี้เอาไป สองพัน นะครับ ตัวนี้สองพัน อันนี้ เป็น เป็นยอดเขานะครับ แต่พอตัด ยกยอดแล้วก็แยกหน่อเขาจะ โทรมแบบนี้ แจ้งก่อนแต่ทรงใบสวยมาก ทรงใบก้านสั้นด้วยนะครับ ทรงใบก้านสั้นด้วยนะดูดูอันนี้เข้าชมพูนะครับ เข้าชมพูนะ ตอนนี้เอาไปอยู่ที่ อืม เป็นไม้ยอดด้วยอ่ะเอาไปตัดใจให้พันห้า อ่ะอันนี้ใบแปลกใครสนใจนะเผื่อใครสนใจนี่ ความชมพูอันนี้คือด่างเขานะครับไม่ใช่ว่าเป็นอะไรอันนี้คือด่าง แต่ใบแปลก แล้วก็ หนึ่ง สองสามสี่ นี่ ใบแปลกแบบนี้ นะครับ นี่ ข้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ ใครรับได้นะ ใครรับได้นะครับ ตัวนี้ ไปสองพันห้า อ่ะต้นนี้ นี่แบบนี้เลย ด่างชมพูอันนี้คือตรงเขานี่นี่ตรงนี้คือชมพูนะครับ ก้านแดงแบบนี้ ก้านแดงแบบนี้ เก้าร้อย นะครับ มา ใครอยากเห็นต้นนี้ต้นนี้ไม้ ไม้แดงนะครับอันนี้โดนแดด แดดจัดไปเมื่อก่อนที่ฝนจะตกเนี่ยที่โคราชคือแล้งไปเลย ช่วงหนึ่ง นี่ นี่ดูดู คือแบบนี้นะครับ ต้นนี้ใครรับ อ่ะ ต้นนี้เอาไป อืม เท่าไหร่ สี่พันห้าจากสี่พันเก้า ไปสี่พันห้า นะครับต้นนี้ ดูความดำความชมพูดูก้านราก คือยกแล้ว อันนี้เดี๋ยวถ้า ถ้าไม่มีใครรับเดี๋ยวผมต้องต้องยก ตรงถ้าไม่ยกยอดก็ต้องเปลี่ยนกระถางดูนะครับ ดูสีเขานะสีเสถียรนะครับเสถียรมากนะครับด่างเสถียรมากนะ นี่ ดูนะครับนี่ ต้นนี้ ต้นนี้ขอ เจ็ดพันเก้า นะครับ เจ็ดพันเก้า เจ็ดพันเก้านะครับต้นนี้ อ้าว ต่อไป ปลายปลายปลายเดี๋ยวนะ อ่ะ ขอดูก่อน ต้นไหนได้อ่ะ ต้นนี้ หล่อใหม่มาแล้ว เป็นกวักโบราณนะครับกวักโบราณด่างขาว กวักโบราณเขาจะด่างขาวนะเขาจะมีสองตัวคือด่างขาวกับด่างเหลือง ตัวด่างเหลืองอ่ะจะเป็นจักรพรรดิตัวเนี้ย ขาว พอแก่ตัวไปเขาจะออกมิ้นท์นะครับไม่ใช่เหลืองนะถ้าเหลืองจะเห็นเลยว่าเป็นสีเหลืองแต่อันนี้จะเป็นสีมิ้นท์ นะครับ อ่ะต้นนี้ออกใหม่มาแล้ว เจ็ดร้อย อันนี้ อาโกนิมา ขันหมากด่างเหลืองก้านแดง ก้านแดงแป๊ดเลย นี่ อันนี้เท่าไหร่นะ สี่ร้อย อ่า แล้วก็มาต้นนี้ นี่ อัญมณี ร้อยห้าสิบ อ่ะ อันนี้ ร้อยห้าสิบจำชื่อไม่ได้ละ เดี๋ยวต้องยก โชคต้นนี้เป็นโชคดำนะครับนี่แต่ไม่ด่าง ไปหนึ่งร้อยบาทแต่มีสกิดมาแบบนี้ อ่ะ เสน่ห์จันทร์ ประกายดาว ร้อยห้าสิบ อ่ะ อันนี้ กวักมรกต ต้นนี้ขายเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบ เอาไปสามร้อย นะครับ นี้ขันหมากด่างเหลืองก้านแดง สวยมาก เขาขายกันอยู่เจ็ดแปดร้อยอยู่นะครับ ราคาไม่ถูกนะครับถ้าเป็นในตัวของ ด่างเหลือง ด่างเหลืองแล้วก็ก้านแดงต้นนี้สวยต้นนี้ได้สองหน่อ แบบนี้อันนี้อีกหน่อหนึ่ง นะครับ ห้าร้อย อ่ะตอนนี้ ต้นนี้ เท่าไหร่ร้อยห้าสิบ ได้สองสองต้น สามต้นกำลังมา นี่ ขันหมากราชาแดง ขันหมากราชาแดง อันนี้เอาไป ห้าร้อย ฟอร์มสวย ห้าร้อย ต้นนี้ ต้นนี้ก็ห้าร้อย นะครับ นี่ เล็บคุด เล็บคุดไซส์นี้เล็บคุด สวยๆแบบนี้ สวยมากนะครับ เอาไปร้อยเดียว อันนี้อโกนิมาเหมือนกัน ขันหมากราชาด่างขาว ตัวนี้ด่างขาวนะ ด่างขาวตัวนี้เอาไป สามร้อย อ่า อันนี้เล็บครุฑเหมือนกัน อ่าหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวมาต่อฝั่งนี้ อันนี้ไม้ดำนะครับเป็นโชคเก้าช้ำไม้ดำ สายพัฒนานะ ต้นนี้ถ้าใครไม่รับไม่เป็นไร หกร้อย นะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้ก็หกร้อย อ่ะ ต้นนี้ นี่ อันนี้คือด่างแบบนี้ นะครับด่างมาแล้ว ด่างแบบนี้ก้านยาวหน่อย ต้นนี้ อืม ต้นนี้เป็นไม้ด่างนะต้นนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะมาต้นนี้ ต้นนี้ดูด่างแบบนี้นะครับด่างสะกิดใบ แล้วก็ข้างในคือที่เขาด่างเนี่ยคือเขาด่างสนิม ออกส้มโตไปไม่รู้จะเปิดแค่ไหนนะครับต้นนี้เอาไปแปดร้อย นะครับแปดร้อย เซเลน เลี้ยงยังไงเลี้ยงยังไงก็ไม่โต ขายขาดทุนนะครับ เอาไปเลี้ยงเอา เลี้ยงยังไงก็ไม่โตนะครับ เอาไปเลี้ยงเอา สี่พันห้า ใครสนใจนะ อันนี้คือใบใหม่ด่างแบบนี้เลย ใบใหม่คือแบบนี้ แล้วงดมรกต นะครับต้นนี้เอาไป เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ อ่ะ อันนี้โปโตล่า ด่างแล้ว ด่างแล้วนะครับแต่ไม่ได้ด่างแบบ ไม่ได้ด่างจัด เขาจะค่อยๆเปิดนะครับ ต้นนี้เอาไปพัน อ่ะ โชคเก้าชั้นต้นนี้เปิดมาแล้ว เป็นด่างสามสีนะแต่ไม่รู้จะเข้าชมพูหรือเปล่า ตอนนี้เอาไปห้าร้อย ห้าร้อยนะครับ มาต้นนี้ ต้นนี้ก้านยาว ก้านยาวมากไม่ใช่ทุเรียนนะครับ เป็นกวักเอ้ยเป็นโชค อันนี้โอ้อันนี้ขายไม่ได้หรอก อ่ะแต่ถ้าใครสนใจก็เอาไปสองร้อย อ่ะมาต้นนี้ ต้นนี้ใบล่างออกชมพูนะอันนี้คือชมพูใบนี้คือชมพูนะครับ นี่แบบนี้ ต้นนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบ นี่ อันนี้ อันนี้น่าจะออก สามสี น่าจะออกสามสีร้อยห้าสิบ อ่ะ ดูต้นนี้ต้นนี้ออกชมพูนะ ใครละเอาไปร้อยห้าสิบเหมือนกัน อ่ะมาดูต้นเล็ก ต้นเล็ก ต้นเล็กต้นนี้ชมพู ใบกลมทรงสวย อ่ะใครรับได้ ต้นนี้เอาไป หกร้อยห้าสิบ อ่ะต้นนี้ขายได้ นี่ ต้นนี้ ชมพูนะครับออกชมพูนะ ออกชมพูนะ อันนี้สองร้อย อ่ะมาดูต้นนี้ ชมพู ชมพูนะครับ นี่ ต้นนี้ สองร้อยห้าสิบ อ่ะใครเล่น อันนี้ ลายตุ๊กแก อันนี้ เขียวแบบนี้ อันนี้เอาไปร้อยเดียว ไม่รู้จะขายได้ไงเนาะ กล้าขายได้ยังไงเนี่ยเพราะการแบบเนี้ย อ่ะมาต้นนี้ต้นนี้ดีกว่า ดูดูดู อันนี้ไม่รู้จะเข้าชมพูไหมนะ ถ้าเข้าชมพูก็สวยเลยต้นนี้ต้นนี้เอาไปสองร้อย นะครับราคาเดียวได้แค่นั้นแหละ อ่ะ อันนี้ กวักมรกตนี่ด่างแบบนี้อันนี้ใบใบมีปัญหานะครับ นี่ตอนชำ อ่ะด่างแบบนี้ ด่างทุกใบนะครับหลังใบก็ด่างแบบนี้ ครับ อันนี้เหลือกิ่งสุดท้ายแล้วนะครับกิ่งใหญ่ๆแบบนี้ใบใหญ่ๆมาก ใบโห ใบใหญ่มากนะครับยาว หกเจ็ดเซนเกือบสิบเซนอ่ะเนี่ย นี่แบบนี้ ต้นนี้ขออยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันไม่ออกก็ไม่ขายไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ อีพีมายกไปเลยครับหลักใหญ่ๆแบบนี้ ยกไปเลยครับ พันห้า ใครรับได้มอนเตอร่า ไซส์นี้ ถ้าไม่ได้ก็แบกกลับศรีสะเกษนะครับวันนี้ ใบใหม่ออกมาแล้วเอาไปเลยห้าพัน นะครับสำหรับคลิปนี้ หมดแล้ว หมดแค่นี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับลูกค้า เอฟ ซี สวนมุมไม้บ้านและ เอฟ ซี Beyond Garden ที่ช่วย F ไม้เพื่อที่จะ ให้น้องขนกลับศรีสะเกษได้น้อยที่สุดนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ